นี่คือฮุกสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณ คุณจะเชื่อไหม ดาวรุ่งอเมริกันชื่อดังทิ้งทุกอย่างในลีกใหญ่บ้านเกิด เพื่ออะไร เขาประกาศกลางสายฝนว่าอยากติดทีมชาติไทย เรื่องราวของเขาไม่ได้จบแค่ฟุตบอล หัวใจความรักและความกล้าจะพาเขาฝ่าทุกอุปสรรคได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวที่สะเทือนวงการ และจะทำให้คุณน้ำตาไหลไปพร้อมกับเขา ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียน 3-5 เวอร์ชันฮุกเพิ่มเติมให้คุณเลือกใช้แต่ละแบบเพื่อทดสอบการตอบสนองของผู้ชมได้ด้วย เสียงฝนกระทบหลังคาสนามซ้อมดังแผ่วเบา กลิ่นหญ้าเปียกชื้นคลุ้งอยู่ในอากาศ อีธาน หนุ่มลูกครึ่งอเมริกันผู้เคยเป็นดาวรุ่งของลีกใหญ่ในสหรัฐ ยืนอยู่กลางสนามหญ้าของไทย ดวงตาเขามีบางอย่างที่ต่างออกไป เขาไม่ได้มองไปที่บอล แต่กลับมองไปยังหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างสนาม เมธาวี นักกายภาพสาวชาวไทย เธอคือคนที่ช่วยพาเขากลับมายืนได้อีกครั้งหลังจากอุบัติเหตุที่เกือบทำลายอาชีพทั้งหมด มือของเธออุ่นเสมอในทุกครั้งที่สัมผัส กลิ่นน้ำมันหอมที่เธอใช้ยังติดอยู่ในความทรงจำของเขา อีธานเคยบอกตัวเองว่าความรู้สึกนี้เป็นเพียงความขอบคุณ แต่หัวใจกลับเต้นแรงทุกครั้งที่เธอยิ้ม ค่ำวันนั้น หลังการซ้อมหนักเขานั่งนิ่งอยู่ในห้องพักนักกีฬา เสียงฝนยังไม่หยุดตก เมธาวีเดินเข้ามาพร้อมผ้าขนหนูผืนเล็กในมือ เธอยื่นให้เขาพร้อมรอยยิ้มจางๆ นายซ้อมหนักเกินไปอีกแล้ว น้ำเสียงเธออ่อนโยนแต่แฝงด้วยความห่วง อีธานเงยหน้าขึ้น แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเธอเหมือนประกายดาว เขาอยากจะพูดบางอย่าง แต่เสียงโทรศัพท์ของผู้จัดการทีมดังขึ้นเสียก่อน อีธาน สื่ออเมริกากำลังพูดถึงนายหนักเลยนะเรื่องจะขอย้ายมาเล่นให้ทีมชาติไทย ห้องทั้งห้องเงียบ เมธาวีชะงัก อีธานสบตาเธอแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงมั่นคง ผมพูดจริง ผมอยากติดทีมชาติไทย เสียงลมหายใจของทุกคนรอบข้างหยุดลง ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมชายผู้เคยมีอนาคตในทีมชาติสหรัฐ ถึงอยากสวมเสื้อสีแดงขาวน้ำเงินของอีกประเทศหนึ่ง เมธาวีจ้องหน้าเขา หัวใจเธอสั่นระรัว ทำไมต้องเป็นไทย เธอถามเสียงแผ่ว อีธานเงียบ ฝนข้างนอกยังตกหนักขึ้น เขาค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือเธอ เพราะหัวใจของผม อยู่ที่นี่แล้ว รอยยิ้มของเธอค้างไว้กลางอากาศ ในวินาทีนั้นเสียงสายฟ้าฟาดลงข้างสนาม ทุกอย่างสั่นสะเทือน และกล้องสื่อมวลชนที่บังเอิญอยู่ตรงนั้นบันทึกภาพทั้งหมดไว้ ภาพมือของนักฟุตบอลดาวรุ่งชาวอเมริกัน ที่กุมมือหญิงสาวไทยไว้แน่น ในวันที่เขาประกาศเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตเพื่อเธอคนเดียว เสียงฟ้าร้องยังคงดังก้องอยู่เหนือสนาม สายฝนไหลรินผ่านกระจกห้องพักนักกีฬา เม็ดน้ำเกาะเป็นทางยาวเหมือนน้ำตาของใครบางคนที่ไม่กล้าปล่อยออกมา เมธาวีเบือนหน้าออกนอกหน้าต่าง หัวใจเธอสั่นไม่เป็นจังหวะ คำพูดของอีธานยังวงเวียนในหัว เพราะหัวใจของผมอยู่ที่นี่แล้ว มันไม่ใช่ประโยคของคนพูดเล่น น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่และเจ็บปวด อีธานนั่งนิ่ง เขารู้ดีว่าทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข่าวนี้จะระเบิดออกไปทั่วโลก เขาอาจถูกสาปส่งจากประเทศบ้านเกิด และถูกหัวเราะเยาะจากนักเตะที่เคยร่วมทีม แต่ในวินาทีนั้นเขากลับรู้สึกสงบ เหมือนฝนที่เริ่มซาลงอย่างช้าๆ มือของเมธาวียังคงอยู่ในมือเขา อุ่นและสั่นเล็กน้อย เธอเอ่ยขึ้นเสียงเบา อีธาน นายรู้ไหมว่าถ้านายทำแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะ เขายิ้ม ผมไม่เคยเลือกอะไรเพราะมันง่าย ผมเลือกเพราะมันคือสิ่งที่หัวใจต้องการ เธอเม้มปากแน่น สายตาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทำตามหัวใจเสมอไป เขายังคงยิ้ม ผมไม่ต้องการรางวัลแค่ได้อยู่ตรงนี้กับเธอก็พอแล้ว เสียงเปิดประตูดังขึ้น นักข่าวกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต แฟลชจากกล้องวูบวาบทั่วห้อง เสียงถามดังเซ็งแซ่ อีธาน ทำไมถึงอยากเปลี่ยนสัญชาติ เพราะผู้หญิงคนนั้นเหรอ หรือเพราะลีกอเมริกาไม่ต้องการนายอีกแล้ว เขาหันมองเมธาวี ใบหน้าเธอซีดลงทันที ในสายตาของผู้คนเธอกลายเป็นตัวการ เป็นเหตุผลของความทรยศ อีธานลุกขึ้น ดวงตาเขาวูบไหวแต่ไม่หลบ ผมเลือกประเทศไทยเพราะผมเชื่อในคนไทย เสียงเขาดังชัดเจนท่ามกลางเสียงฝน และเพราะผมรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้ว่าหัวใจของนักสู้มันหมายความว่าอะไร นักข่าวเงียบลงชั่วขณะ เสียงแฟลชหยุดกระทันหัน เมธาวีมองหน้าเขาดวงตาเริ่มคลอด้วยน้ำตา เธอไม่รู้จะพูดอะไร แต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้นข่าวดังไปทั่วโลกออนไลน์ อีธาน มอร์แกนลั่นกลางฝน ขอเปลี่ยนสัญชาติเพื่อติดทีมชาติไทย ภาพของเขากับเมธาวีมือกุมมือกันแน่นกลางสนามเปียกปอนไปด้วยสายฝน กลายเป็นภาพที่คนทั้งโลกจ้องมอง หลายคนต่อว่า หลายคนหัวเราะเยาะ แต่ก็มีอีกมาก ที่รู้สึกอบอุ่นโดยไม่รู้ตัว รุ่งเช้า สนามฝึกซ้อมทีมชาติไทยมีผู้คนมารอแน่น ป้ายผ้าสีแดงเขียนด้วยลายมือ ยินดีต้อนรับอีธาน เสียงเชียร์เสียงหัวเราะเสียงฝนจากเมื่อคืนจางหายเหลือเพียงกลิ่นหญ้าใหม่ และแดดยามเช้าที่อ่อนโยน อีธานยืนอยู่ตรงขอบสนาม ข้างๆเขา เมธาวีในชุดกีฬาสีขาวสะอาด เธอหลบสายตาผู้คนแต่แววตาเธอสั่นไหว เขาก้มลงพูดเบาๆข้างหู วันนี้ผมจะเริ่มต้นใหม่ ในประเทศที่เธอสอนให้ผมรู้จักคำว่ารักแท้ เธอไม่ตอบ แต่ยิ้ม ยิ้มที่เหมือนมีแสงลอดเข้ามาในหัวใจของเขาอีกครั้ง เสียงนกบินผ่านเหนือสนาม เสียงโค้ชเป่านกหวีดให้เริ่มซ้อม อีธานสูดลมหายใจลึก กลิ่นแดดกลิ่นดินและกลิ่นของเธอ ผสมกันอย่างสมบูรณ์ ในวินาทีนั้นเขารู้แล้วว่า เส้นทางนี้อาจเต็มไปด้วยคำดูถูก แต่ทุกก้าวต่อจากนี้เขาจะก้าวไปเพราะรัก ไม่ใช่รักในเกมฟุตบอล แต่เป็นรักที่เกิดขึ้นในดินแดนที่เขาไม่เคยคิดจะเรียกว่าบ้านมาก่อน เสียงนกที่โบยบินเหนือสนามค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยเสียงรองเท้าสตั๊ดกระทบพื้นหญ้า เสียงเป่านกหวีดของโค้ชดังขึ้นเป็นจังหวะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่อีธาน ชายหนุ่มต่างชาติที่ยืนอยู่ในชุดซ้อมทีมชาติไทยเป็นครั้งแรก เหงื่อเริ่มซึมผ่านคอเสื้อ แต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงกลองในสนาม ดวงตาของนักเตะไทยคนอื่นๆยังเต็มไปด้วยความสงสัย บางคนกระซิบกันเบาๆ มันจริงเหรอ ที่หมอนี่จะเล่นให้ทีมชาติเรา อีธานได้ยิน แต่เขาไม่ตอบ เขาแค่ยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความเจ็บปวดในอดีตที่เขาเลือกจะทิ้งไว้เบื้องหลัง เมธาวีมองจากข้างสนาม ในมือเธอยังกำผ้าขนหนูผืนเดิมแน่น แสงแดดส่องกระทบแก้มของเขา เธอเห็นเหงื่อไหลผ่านกรอบหน้าเหมือนประกายแสงทองเคลื่อนไหวตามจังหวะของลมหายใจ อีธานเริ่มต้นซ้อม เขาวิ่งเร็วเขาอ่านเกมเฉียบเขาผ่านบอลด้วยความแม่นยำ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนในสนามหยุดมอง คือรอยยิ้มของเขาในทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเชียร์จากคนไทย อีธาน สู้สู้เสียงจากเด็กชายตัวเล็กๆบนอัฒจันทร์ดังขึ้น อีธานหันไปยกมือทักทาย รอยยิ้มของเด็กคนนั้นเหมือนแรงผลักดันที่ไม่มีวันหมด หลังการซ้อมโค้ชทีมชาติไทยเดินเข้ามา ชายวัยกลางคนที่ผ่านประสบการณ์มามากมายจ้องหน้าเขานิ่ง นายรู้ใช่ไหมว่าการจะติดทีมชาติมันไม่ใช่เรื่องของคำพูดแต่มันต้องพิสูจน์ด้วยหัวใจ อีธานพยักหน้า ครับผมไม่ได้อยากเป็นแค่ผู้เล่นผมอยากเป็นคนที่ทำให้ทีมนี้ภูมิใจ โค้ชมองเขานิ่งก่อนยิ้มบางๆ งั้นก็เริ่มจากการเป็นคนไทยในสนามให้ได้ก่อน คำพูดนั้นติดอยู่ในใจอีธานทั้งวัน เขาเดินออกจากสนามช้าๆท่ามกลางเสียงลมอุ่น เมธาวีเดินเคียงข้าง เหนื่อยไหม เธอถามเบาๆ นิดหน่อยเขายิ้ม แต่รู้ไหมผมไม่เคยรู้สึกมีชีวิตขนาดนี้มาก่อน เธอมองหน้าเขา ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ เธออยากบอกว่าเธอภูมิใจแต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ มีเพียงเสียงลมหายใจที่ดังชัดในความเงียบ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ข่าวเกี่ยวกับอีธานกลายเป็นประเด็นใหญ่ บางสื่อชื่นชม บางสื่อกล่าวหาว่าเขาเพียงต้องการกระแส แต่ท่ามกลางเสียงเหล่านั้นอีธานยังคงฝึกซ้อม ฝึกหนักกว่าทุกคนเพราะเขาไม่ได้สู้เพื่อพิสูจน์ต่อโลก แต่เพื่อพิสูจน์ให้ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นว่าเขารักจริง คืนหนึ่ง หลังจากการซ้อมยาวนานเขากลับมาที่หอพักนักกีฬา เสียงฝนตกอีกครั้งเหมือนคืนวันแรกที่เขาสารภาพกับเมธาวี เขาเปิดโทรศัพท์ดูข่าวที่แชร์ทั่วโซเชียล คลิปตอนเขากุมมือเธอกลางสายฝนถูกตัดต่อและส่งต่อไปทั่วโลก ใต้คลิปนั้นมีทั้งคำด่าและคำให้กำลังใจ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่เขาอ่านแล้วเงียบไปนาน ความกล้าของนายคือสิ่งที่คนไทยเรียกว่าศรัทธา เขายิ้มจางๆ ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงแล้วมองออกไปยังท้องฟ้าที่มีสายฟ้าแลบ ศรัทธาเขาพึมพำ คำนี้ เมธาวีเคยพูดไว้ในวันที่เขาหมดหวังที่สุด วันนั้นเธอบอกกับเขาว่า ถ้านายอยากเป็นนักฟุตบอลจริงๆ นายต้องมีศรัทธาในตัวเองก่อน อย่าให้ความกลัวมาบอกว่านายทำไม่ได้ เสียงของเธอยังชัดในหัว เขาหลับตาสูดลมหายใจ ภาพเธอยิ้มภาพสนามภาพเด็กชายที่ตะโกนชื่อเขา ทุกอย่างหลอมรวมกันจนกลายเป็นพลัง รุ่งเช้า อีธานตื่นก่อนใคร เขาออกมาซ้อมคนเดียวในสนามที่ยังมีหมอกคลุม ทุกก้าวที่วิ่งเขานึกถึงรอยยิ้มของเมธาวี ทุกครั้งที่บอลสัมผัสเท้าเขานึกถึงคำว่าไทยที่อยู่บนเสื้อ และในขณะเดียวกัน เมธาวีก็กำลังมองจากอัฒจันทร์ เธอไม่เคยเห็นใครทุ่มเทเท่านี้มาก่อน หัวใจของเธอสั่นไม่ใช่เพราะความสงสาร แต่เพราะเธอเริ่มเข้าใจว่า ความรักของเขาไม่ใช่เพียงคำพูดแต่คือการกระทำที่ยอมเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดเพื่ออยู่เคียงข้างเธอ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดกล้อง เลนจับภาพชายหนุ่มที่กำลังฝึกอยู่กลางหมอกยามเช้า น้ำเสียงเธอสั่นนิดๆ อีธาน นายไม่ใช่คนต่างชาติอีกต่อไปแล้ว แสงอาทิตย์เริ่มลอดผ่านขอบฟ้า ส่องกระทบเหงื่อบนใบหน้าเขาให้ดูเหมือนประกายทอง และในวินาทีนั้น หัวใจของทั้งคู่เริ่มเต้นในจังหวะเดียวกัน เสียงลมหายใจของอีธานยังคงสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เท้ากระทบพื้นหญ้ามีเสียงเบาๆดังขึ้นตามจังหวะ สนามฝึกยามเช้าที่เคยเงียบเหงากลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง แสงอาทิตย์สาดกระทบละอองน้ำบนยอดหญ้า เหมือนประกายแห่งความหวังที่รอจะผลิบาน เมธาวียังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอมองชายต่างชาติที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงผู้เล่นจากแดนไกล แต่ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่เธอไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นหญ้าสดและกลิ่นเหงื่อของเขาลอยปะปนกับกลิ่นอากาศยามเช้า เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในหัวใจ มันไม่ใช่ความสงสาร แต่มันคือความเชื่อ ความเชื่อในตัวผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้เพื่อความรักและศักดิ์ศรี หลังซ้อมเสร็จอีธานเดินเข้ามาหาเธอ เขาหอบเล็กน้อยเหงื่อไหลผ่านกรอบหน้า แต่รอยยิ้มของเขายังเหมือนเดิม อบอุ่นและจริงใจ เม ขอบคุณนะที่ยังอยู่ตรงนี้ เสียงเขานุ่มจนหัวใจของเธอแทบละลาย ฉันจะไปไหนได้ล่ะ นายทำให้ทุกคนจับตามองขนาดนี้ เธอตอบพร้อมหัวเราะเบาๆ แต่ในใจกลับสั่น เขาจ้องเธอนิ่งเหมือนอยากจะพูดบางอย่างที่ลึกกว่าคำขอบคุณ ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อ เสียงโค้ชเรียกดังมาจากด้านหลัง อีธาน ไปเตรียมตัวให้พร้อมมีแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นเดือนหน้า อีธานหันกลับไปดวงตาเขาเป็นประกาย นี่คือโอกาสแรกของเขา โอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรกับเสื้อทีมชาติไทยจริงๆ เขามองเมธาวีอีกครั้ง ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง เธอยิ้มบางๆ ฉันเชื่อในตัวนายอยู่แล้ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ข่าวของอีธานยังคงเป็นที่พูดถึงไม่หยุด บางคนเริ่มเปลี่ยนจากคำดูถูกเป็นคำยอมรับ และบางคนเริ่มเรียกเขาว่าคนไทยหัวใจเหล็ก วันแข่งขันมาถึง สนามราชมังคลาเต็มไปด้วยผู้คน เสียงกลองเสียงโห่เสียงเชียร์ดังสะท้อนจนพื้นสั่น อีธานยืนอยู่ในห้องแต่งตัวมือเขาสั่นเล็กน้อย ธงชาติไทยอยู่บนหน้าอกเสื้อของเขา เขายกมือแตะเบาๆแล้วหลับตา ภาพในหัวคือใบหน้าของเมธาวี เสียงเธอที่บอกให้เขามีศรัทธา กลิ่นฝนจากคืนที่เขาสารภาพรักยังชัดเจนในความทรงจำ เมื่อเสียงเพลงชาติไทยดังขึ้น เขาร้องตามแม้สำเนียงจะไม่สมบูรณ์ แต่น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ ผู้ชมบางคนถึงกับน้ำตาซึม เกมเริ่มขึ้น อีธานวิ่งสุดแรงราวกับทุกก้าวคือการต่อสู้กับอดีตของตัวเอง เขาปะทะกับกองหลังญี่ปุ่นหลายครั้ง ล้มลงเจ็บแต่ลุกขึ้นทุกครั้งโดยไม่ลังเล ในนาทีที่ 87 ทีมไทยตามอยู่ 0-1 ฝนเริ่มตกอีกครั้งเหมือนโชคชะตากำลังย้อนกลับมาเล่นซ้ำ เมธาวียืนอยู่ข้างสนาม มือเธอกำผ้าขนหนูแน่นเหมือนวันแรก เธอตะโกนชื่อเขาออกมา อีธาน ไปต่อสิ เสียงนั้นทะลุผ่านเสียงฝนเสียงผู้ชมและเสียงหัวใจของเขา ในจังหวะต่อมาบอลถูกเปิดมาจากปีกขวา อีธานกระโดดขึ้นเหนือทุกคน เสียงหัวกระแทกบอลดังสนั่น บอลพุ่งเข้าสู่ตาข่ายอย่างสวยงาม เสียงเฮดังลั่นทั่วสนาม ไทยตีเสมอได้ เสียงผู้บรรยายตะโกนสุดเสียง อีธานทรุดลงกับพื้น ฝนตกหนักจนทุกอย่างเบลอ เขาเงยหน้าขึ้นมองหาใครบางคนในหมู่ผู้คน และเขาเห็นเธอ เมธาวียืนร้องไห้อยู่ข้างสนาม เขายิ้มให้เธอทั้งที่น้ำตาตัวเองก็เอ่อขึ้น ในวินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เขาชนะแล้ว หลังเกมจบเสียงปรบมือดังไม่หยุด แฟนบอลหลายพันคนตะโกนชื่อเขา อีธาน อีธาน เขาเดินตรงไปหาเมธาวี ฝนยังตกหนักแต่ไม่มีใครสนใจอีกแล้ว เธอยื่นผ้าขนหนูให้เหมือนทุกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่รับ เขากลับจับมือเธอแน่น ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง เธอยิ้มทั้งน้ำตา นายทำมากกว่านั้นอีกอีธาน นายทำให้ทุกคนภูมิใจ เสียงเชียร์รอบสนามดังขึ้นอีกครั้ง เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอ ผมไม่ได้อยากเป็นฮีโร่ของใคร แค่ได้เป็นคนที่อยู่ข้างเธอก็พอแล้ว เมธาวีหลับตา น้ำตาไหลซึมออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่ในหัวใจของทั้งคู่ ทุกหยาดฝนกลับกลายเป็นประกายแห่งความรักที่ไม่มีวันดับ ภาพของพวกเขากลายเป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกในเช้าวันต่อมา นักเตะอเมริกันผู้เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความรักและทีมชาติไทย และในทุกบทความที่พูดถึงชื่ออีธานมัก จะมีคำพูดหนึ่งที่เขาเคยกล่าวไว้ติดท้าย ผมอาจเกิดที่อเมริกา แต่หัวใจของผมเกิดใหม่ที่ประเทศไทย เสียงหัวเราะเสียงปรบมือและเสียงเชียร์ของแฟนบอลยังคงก้องอยู่ในสนาม แม้เกมจะจบลงไปแล้ว แต่ความรู้สึกของวันนั้นกลับฝังลึกอยู่ในใจของทุกคน อีธานยืนอยู่กลางสนามเปียกปอนไปทั้งตัว แต่รอยยิ้มของเขาสว่างยิ่งกว่าแสงไฟรอบสนาม เขาหันไปมองธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่เหนืออัฒจันทร์ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนเป็นการยืนยันว่าการตัดสินใจของเขา ไม่ใช่ความผิดพลาด แต่คือโชคชะตาที่นำพาเขามาที่นี่ ดินแดนที่ทำให้เขาได้รู้จักความหมายของรักแท้ เมธาวีวิ่งลงมาจากข้างสนาม รองเท้าเธอเปียกไปด้วยน้ำฝนแต่เธอไม่สนใจ เมื่อมาถึงเธอไม่พูดอะไร เพียงโอบเขาไว้แน่นท่ามกลางเสียงตะโกนจากแฟนบอลนับพัน กล้องสื่อมวลชนจับภาพไว้ทันที ภาพของชายหนุ่มต่างชาติในอ้อมกอดของหญิงสาวไทย กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์มากที่สุดในคืนนั้น ฉันภูมิใจในตัวนายจริงๆ เธอกระซิบ เสียงเธอสั่นเล็กน้อยเพราะทั้งเหนื่อยทั้งตื้นตัน ขอบคุณนะเม เขาพูดเบาๆ ถ้าไม่มีเธอ ผมคงไม่ยืนอยู่ตรงนี้ เธอส่ายหน้าเบาๆ ไม่ใช่เพราะฉันหรอกมันเป็นเพราะหัวใจของนายเอง เธอมองเข้าไปในดวงตาของเขา หัวใจที่กล้าเลือกสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเลือก เขายิ้ม ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองบางๆที่ลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นดินหลังฝนใหม่อบอวล อีธานมองไปรอบๆเห็นเด็กๆไทยหลายคนถือป้ายชื่อของเขา บางคนร้องไห้ด้วยความดีใจ บางคนยิ้มกว้างจนสุดหน้า เขารู้ทันทีว่าความรักของเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน คืนนั้นเมธาวีและอีธานกลับจากสนามด้วยกัน ถนนกรุงเทพเปียกชื้นแต่สวยงาม แสงไฟสะท้อนบนพื้นน้ำเป็นสีทองอ่อนๆ อีธานมองออกไปนอกหน้าต่างรถเห็นผู้คนยังคงพูดถึงเขา อีธาน นายคิดจะอยู่เมืองไทยจริงๆเหรอ เมธาวีถามเสียงเบาแต่แฝงด้วยความกังวล เขาหันมามองเธอ ผมไม่ได้คิดจะอยู่ ผมตั้งใจจะอยู่ เธอเงียบ เพราะรู้ว่าคำพูดของเขาหนักแน่นเกินกว่าจะเถียง แล้ว พ่อแม่ของนายละพวกเขาจะเข้าใจไหม เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบ บางที เขาอาจไม่เข้าใจตอนนี้ แต่สักวันหนึ่งเขาจะเห็นว่าผมเลือกสิ่งที่ทำให้ผมมีชีวิตจริงๆ เมธาวีมองหน้าเขา ในดวงตาเธอมีทั้งความชื่นชมและความกลัว กลัวว่าเขาจะเสียสิ่งสำคัญในชีวิตเพราะเธอ อีธานฉันไม่อยากให้นายต้องเสียอะไรเพราะฉัน เขายื่นมือมาจับมือเธอ ผมไม่ได้เสียอะไรเลยเมผมได้ทุกอย่างกลับมา เพราะเธอ เธอหลุบตารู้สึกถึงหัวใจตัวเองเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก วันต่อมาข่าวของอีธานกลายเป็นพาดหัวระดับโลก จากดาวรุ่งลีกอเมริกาสู่แรงบันดาลใจแห่งทีมชาติไทย คลิปของเขากับเมธาวีในสนามถูกนำไปออกในรายการโทรทัศน์หลายประเทศ แม้บางคนยังตั้งคำถามว่าเขาทำเพื่อรักหรือเพื่อชื่อเสียง แต่สำหรับเขาคำตอบนั้นชัดเจนในหัวใจมานานแล้ว อีธานใช้เวลาในไทยต่ออีกหลายเดือน เขาเริ่มเรียนภาษาไทยอย่างจริงจัง เริ่มพูดกับเพื่อนร่วมทีมด้วยสำเนียงที่ติดขัดแต่จริงใจ ทุกเช้าเขาจะมาซ้อมก่อนใคร และทุกเย็น เมธาวีจะมานั่งรออยู่ข้างสนามเหมือนเดิม หลายครั้งที่เธอมองเขาในสนาม เธอเห็นรอยแผลที่เขาซ่อนเอาไว้ แผลจากอดีตที่เขาเคยถูกหักหลังในวงการฟุตบอล แผลจากคำดูถูกที่ว่า นายไม่ใช่คนของที่นี่ แต่สิ่งที่เขาทำคือยิ้มและสู้ต่อ คืนหนึ่งหลังจากซ้อมเสร็จ ทั้งคู่เดินไปที่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ลมพัดแรงน้ำสะท้อนแสงไฟเป็นสีส้มอมทอง อีธานมองไปยังกรุงเทพที่สว่างไสว ที่นี่ไม่เคยหลับเลยสินะ เขาพูดเบาๆ ก็เหมือนหัวใจนายไง เมธาวีตอบไม่เคยหยุดเต้นเลยสักวัน เขาหัวเราะ เธอหันมามอง ฉันหมายถึง นายไม่เคยยอมแพ้เลยอีธาน เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า เธอรู้ไหมเม ตอนผมบาดเจ็บหนักผมคิดว่าชีวิตฟุตบอลของผมจบแล้ว แต่วันที่ผมเจอเธอ มันเหมือนมีใครมาจุดไฟในหัวใจอีกครั้ง เธอมองเขานิ่ง สายลมพัดผมเธอปลิวเบาๆ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องทำหรอกแค่เธออยู่ผมก็รู้ว่า ผมยังมีเหตุผลที่จะลุกขึ้นสู้ เสียงเรือแล่นผ่านใต้สะพาน แสงไฟจากเรือสะท้อนผ่านน้ำระยิบระยับ ทั้งสองคนยืนเงียบแต่ในความเงียบนั้นมีความหมายมากกว่าคำพูดใดๆ เขายื่นมือออกมา เม่ เธอหันไปมอง ถ้าผมได้ติดทีมชาติจริงๆ ผมอยากให้เธออยู่ข้างสนามในวันนั้นอีกครั้ง เธอยิ้ม ฉันจะไม่พลาดแน่นอน เขายิ้มตอบ สายลมเย็นพัดผ่านกลางคืน และในวินาทีนั้นเธอรู้แล้วว่า ความรักของเขาไม่ใช่คำชั่วคราว แต่มันคือความจริงที่กำลังหยั่งรากลึกอยู่ในดินไทย ดินที่กลายเป็นบ้านของหัวใจเขาไปแล้ว ค่ำคืนหนึ่งหลังจากฤดูกาลแข่งขันผ่านไปหลายเดือน สนามราชมังคลาเงียบสงัด แต่แสงไฟจากเสาไฟยังส่องสว่างทั่วสนามเหมือนเป็นพยานของความทรงจำที่ไม่อาจลืม อีธานยืนอยู่ตรงกลางสนาม เสื้อทีมชาติไทยยังติดอกข้างซ้าย แต่วันนี้ไม่ได้มีการแข่งขัน วันนี้เป็นวันที่เขาและเมธาวีจะได้อยู่ด้วยกันอย่างสงบ ไม่มีแฟนบอลไม่มีสื่อไม่มีคำวิจารณ์ เมธาวีเดินเข้ามา รอยยิ้มเธอสว่างกว่าแสงไฟรอบสนาม นายเหนื่อยไหมวันนี้ เขาส่ายหน้า ไม่เหนื่อยเท่าที่หัวใจผมรู้สึกตอนนี้ ทั้งสองเดินไปที่ม้านั่งข้างสนาม ฝนเพิ่งหยุดตกกลิ่นดินชื้นยังคงอบอวล อีธานนั่งลงพลางมองไปยังธงชาติไทยที่โบกสะบัด ผมเคยคิดว่าผมมาที่นี่เพื่อฟุตบอลเท่านั้นเขาพูด เมธาวีนั่งลงข้างๆ แล้วตอนนี้ล่ะ เขาหันมามองเธอ ตอนนี้ผมมาที่นี่เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญที่สุด เพื่อเธอเพื่อความรักและเพื่อหัวใจของผมเอง เมธาวียิ้มแสงไฟสะท้อนน้ำตาเธอเล็กน้อย ฉันภูมิใจในตัวนายจริงๆ เขาจับมือเธอแน่น ผมก็ภูมิใจที่ได้เจอเธอ เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ความเงียบสงบและแสงดาวสะท้อนในสายตาเขาและเธอ ไม่มีคำพูดใดจะบรรยายได้หมด มีเพียงหัวใจสองดวงที่เต้นในจังหวะเดียวกัน อีธานหันไปมองสนามอีกครั้ง ทุกมุมของสนามเต็มไปด้วยความทรงจำ จากวันที่เขาเป็นนักเตะต่างชาติผู้หลงทาง จนถึงวันนี้เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยอย่างแท้จริง เขากระซิบข้างหูเมธาวี ไม่ว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรผมรู้แล้ว ที่นี่คือบ้านของหัวใจผม เมธาวียิ้มและแนบหัวลงกับไหล่เขา ฝนวันก่อนยังคงเป็นเพียงอดีต แต่ความรักความเชื่อและความกล้า เป็นสิ่งที่จะอยู่กับพวกเขาไปตลอด แสงดาวสาดลงบนสนาม สองร่างยืนหยัดท่ามกลางความสงบ พร้อมหัวใจที่มั่นคง พร้อมความฝันที่ไม่สิ้นสุด และพร้อมชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยรักและความหวัง นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวบทใหม่ บทของความรักที่กลายเป็นแรงบันดาลใจ บทของหัวใจที่เลือกเส้นทางของตัวเอง บทของชายหนุ่มต่างชาติที่พบบ้านแท้จริงในประเทศไทย และบทของผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้ความฝันของเขา กลายเป็นความจริงอย่างสมบูรณ์